ไปดูชื่อคณะใหม่ได้นะ กลับไปดูใหม่เถอะ
ศิลปะ
ศิลปกรรม
คณะหมูกรอบ
ศิลปศาสตร์อะ
เออ
ประสาท
ก็ไม่เคยได้ยิน คณะชื่อ
ศิลปะศิล
ไม่
ศิลปกรรม
ศาสตร์
มันคือ
ศาสตร์
ไอ้วิ
ศิลปกรรมศาสตร์
สิมโคตรเหี้ยสิม
ไป search Google มาถ้ามันมีนะ
พลอยพลอยพลอย
ไอ้วิแต่กูเขียนเว็บให้เว้ย
ว่า
คณะศิลปกรรม
ก็แบบมันมีนักศึกษา
คณะศิลปกรรมศาสตร์เอ้าเอ้าจะถาม
สงสารนะ
คณะศิลปกรรม
อ๋อ ไม่พลอย
ไม่ทำไมทุกคนต้องทำแบบนี้ทำไมทุกคนต้องทำแบบนี้
กูจะ เฮ้ยกูไม่จะเล่าเรื่องไม่ได้จะเล่าเรื่อง
ภาพยนตร์เรื่องหนังสยองขวัญเป็นภาพยนตร์ที่
มีเอ้ยใครเป็นอะไรวะ
ตายอ่ะ
ใครเป็นอะไรวะ ใครจะตายวะ ฮะใครจะตาย
โอ้หูฟังพังแล้ว
ให้กูชุบให้กู เอ้ยไอ้สัส
มี มี
กูจะบอกว่ากูอัดไว้
มีคนเป็นบ้ามีคนเป็นบ้า
กูจะบอกว่ากูอัดไว้เว้ย
เหี้ยมีคนเป็นบ้า
ว่ากูอัดไว้
หนังเรื่องมหาลัยสยองขวัญเป็นหนัง
คิดว่าจะร้องไห้
ขอโทษที่ขำได้ไหมอ่ะ
ไอ้มิก
ไอ้สัตว์โอ้โหเบี้ยว
ไม่ไม่ไอพลอย
มิกเหมือนคนในโรงพยาบาลโรคจิตอ่ะ
ฮะ
ที่กูจะคือคณะศิลปกรรมศาสตร์หรือคณะศิลปศาสตร์ เดี๋ยวมึงสงบสติอารมณ์ก่อน
ไอ้สัตว์โอ้โห
ทุกคนกูแบบเตรียมไว้นะเบาเสียงไว้นะเพื่อน
พลอยถามหน่อยดิ
โอ้ยเสียงโคตรดัง
พลอยถามหน่อย
กูเตะออกแล้วไหมเนี่ย
กูเตะไปแล้ว
พี่ว่าเขากำลังจะเตะแล้วอะ
กูเตะไปแล้ว
เตะไปแล้ว
โคตรน่ารำคาญเลย
บ๊ายบาย
คือร้องไห้
ไอ้วีกูจะบอกว่ากู record ไว้เว้ย
กูก็เลยคอร์ดไว้เหมือนกันกูกำลังจะไปตัดเนี่ย
ส่งให้หน่อยดิ
ของกู Streamlabs เลยนะวิกู record ตั้งแต่กูเข้าคอเลยอะ ตั้งแต่คณะหมูกรอบของมึงอะ
เออสรุปกูก็เล่าไม่จบสักที
มิกจะเล่าจบตอนไหนวะเนี่ย
กูเล่นที่อะไรกันเนี่ย
ไม่ด่าเออสมควร สมควร
สมควรสมควรเลยส่งพงส่งยศ
ก็แค่จะชื่อคณะ
ไอค ณะในมหาลัยอ่ะมันคือศิลปกรรมศาสตร์หรือว่าศิลปศาสตร์
ศิลปศาสตร์
ศิลปกรรมประสาทดิ
ฮะ
ศิลปศาสตร์
ศิลปกรรมศาสตร์
น่ะยังมีอยู่เลยนะศิลปศาสตร์มอ
เอ้ยมึงก็ search Google กันดิวะ
ท ศิลปศาสตร์มหิดล
ไม่ Google มันมีทั้งสองอันเลยอ่ะ
มีเหรอ
ก็มีทั้งสองอันหรือเปล่า
ก็เลือกมา สักอันหนึ่งดิ
ศิลปศาสตร์ก็ที่ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์มันเขียนชื่อคณะว่าศิลปศาสตร์
ไม่รู้มันเหมือนถ้ามันเหมือนกันผมจะพูดศิลปกรรมศาสตร์เพราะมันเท่กว่า
มึงก็เอาแค่อ่ะ
ไม่ศิลปศาสตร์มันเขียนชื่อไว้ยังไงมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นมิก
มัน
ไอ้
ไม่ที่นั่นมัน
ไม่รู้อะ
ควายกู search ให้แล้วมึงอ่าน
เป็นยังไง ชื่อแบบนั้น
แต่ศิลปกรรมศาสตร์มัน <laughs> กรรมศาสตร์
ไอ้
เออ
โอเค
ภาษาแบบ
เออ
โอเคอัน
ไอ้ไงมิกไอ้มิก
เอ้ามันก็หาเจอไหม
คณะศิลปกรรมศาสตร์
อันนี้มุกคุณภาพนะอันนี้มุก
เออ
คุณภาพ
ไม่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 
มันก็หาเจอไหมอ่ะ เอาจริง